นี่ก็มาฮอดคันที่ 3นะครับพี่น้องครับประมาณจะเกือบ2 ทุ่มครับ ก็เฮ็ดแค่3คันนะครับมื้อนี้ ปกติเฮาเฮ็ดประมาณฮอด 3-4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะประมาณนี้แหละ พอดีนะครับบ้านเพิ่นอยู่กลางโคกพอดีเลยนะครับ ไฟแห้งอยู่หรอบ้านเนาะไฟแรงบ่ ไฟแห้งบ่ ไม่แน่ใจ <laughs> นะครับเป็นรถรุ่นใหม่เลยนะครับพี่น้อง รถรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ มียังอีกละ M62 แรงนะครับตัวนี้ กิจเครนยกหัวมันนะครับอยู่ที่กาญจนบุรี สร้างมาเป็นหลายเดือนแล้วเด้อจักเดือนแล้วเหรอบ่มีไฟอยู่มีไฟอยู่ มีไฟมานำอยู่เอาไว้ให้ละ เดี๋ยวมีอยู่มีไฟมานำอยู่ นะครับเรามีเครื่องยกมันนะครับอีกคันหนึ่งอยู่พุ่นสงสัยเฮ็ดแถวแถวบ้านนะครับคันนั้น ตัวนี้ M62 แรงนะครับ สีส้มนะครับตัวนี้สีส้มอยู่บ้านหยังบุอยู่กลางโคกจังซี่บ้านหยัง บ้านนี้หยัง บ้านเราชื่อบ้านอะไร เลาขวัญ โอ้ ครับ เลาขวัญเนาะ ครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ M62 แรงนะครับรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่เขานำประทันดอกเขานำประทันเลยนะครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยจะมาเบิ่งนะครับผลงานของอู่ไพฑูรย์ได้เลยนะครับมาประมาณจาก2 ชั่วโมงกว่าก็เรียบร้อยพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็ที่เป็น M นะครับผม6240นะครับตัวนี้เป็นรถรุ่นใหม่พี่น้องเด้อ ตัวนี้ อยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณจาก4 ทุ่มกว่าละมั้งครับพี่น้อง เป็นคันที่3ของรอบนะครับพอดีมื้อนี้นะครับ เข้ามาถึงบ้านลูกค้าอยู่ที่อำเภอบ้านไร่นะครับ จังหวัดอุทัยธานีประมาณ4 โมงเช้ากว่านะครับ มันก็ได้ลาซาเนี่ยแล้วก็มื้อนี้นะครับ มีแต่งานหินๆเลยพี่น้องเด้อ คันแรกนะครับอยู่บ้านไร่ก็เป็น2กระบอก คันที่2อยู่ ไอ้หนองหญ้าไซเป็นชุดปากตัก คันที่3อยู่เลาขวัญกาญจนบุรี เป็น M62 นะครับมีแต่งานหินงานกระดูกทั้งนั้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าดึกปันใดเขากะ นะครับพยายาม เฮ็ดให้พี่น้องเฮานะครับจบนะครับแล้วก็กำลังสิทดลองนะครับพี่น้องบ่ทันได้ทดลองนะครับนี่บ่ทันเฮาสตาร์ทเครื่อง <laughs> นะครับเดี๋ยวสิให้เขาเจ้ายกให้เบิ่งนะครับตัวนี้ M62 ครับพี่น้อง FC ท่านใดนะครับ มีรุ่นนี้นะครับหรือรุ่นใหญ่กว่านี้หรือรุ่นน้อยกว่านี้เฮาก็เฮ็ดให้ได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ รถรุ่นใดสีใดนะครับมักสีส้มสีน้ำเงินสีดำนะครับเรียกเอานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดนะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันพี่น้องนะครับผมแยกระบบคือเก่าพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ ทุกอย่างปกติเบิดนะครับบ่ได้ถอดจากตัวรถเลยนะครับ เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ นะครับเพิ่งสตาร์ทนะครับไปพี่น้องครับเพิ่ง เดี๋ยวเขาติดร้องนะครับ เดิน ก็ต้องเดินหน้าก็ได้หรอกได้อยู่ดอก ตัวนี้ เดี๋ยวเขาติดทดสอบพร้อมไปพร้อมๆกันนะครับตัวนี้ ใบดันนะครับ ใบดันนะครับปกติยกขึ้นต่อ ทดสอบไปพร้อมๆกันกับ FT ทุกท่านเลยนะครับ เดินหน้าได้ปะ แล้วมันได้ถือหลังคาแล้วดิ เป็นมวยปะเนาะรถรุ่นใหม่ นะครับ อีกคันหนึ่งเป็นยันมานะครับแต่ว่าเพิ่นเทเราเองนะครับตัวนั้น พอ นะครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ไป สูงสูงสูงอีกอีก สูงแห้งพี่น้องเด้อสูงแห้งนะครับ ตัวนี้ ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปอีกจักน้อยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบพี่น้องเบิ่ง กระบอกใหญ่ๆนะครับผม ยกได้สูงนะครับ สูงอีหลีนะครับพี่น้อง เปิดคันนี้มันก็สูงแห้งเด้อ <laughs> สูงอีหลีพี่น้อง นะครับตัวนี้ สูงแบบสะใจนะครับผม อยากเรียกใช้บริการอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผมกะลงคิวกันไปได้เลยนะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมไปติดตั้งให้เบิดนะครับผมแต่ว่าคาติซ่าสิเลี้ยวนะครับขึ้นอยู่กับออเดอร์งานหรือกับขึ้นอยู่กับผมสิไปโซนนั่นนะครับโซนนั่นๆนะครับ ระหว่างที่ผม ทำการติดตั้งรอบนี้ผมมาอยู่ที่นะครับ ภาคกลางนะครับผมอุทัยธานี สุพรรณบุรีนะครับผม กาญจนบุรีนะครับตัวนี้ สี่คันลวดมื้ออื่นเช้าเฮ็ดอยู่ที่ อำเภอไอ้ ดอนเจดีนะครับผมเป็น50แรงสีส้มนะครับยังเหลืออีกคันหนึ่งนะครับมื้อเช้าเปิดยกแห้งครับยกสูงพร้อมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเช็คระบบน้ำมันอยู่นะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้ นี่ FC ตัวจริง เอาลงดันดันดัน ดันไปหน้า ปั๊มมันแห้งเด้อเบาๆจังหน่อยมือเบาๆ โอเคนิ่มๆ เดินไปหน้าให้หน่อยเดินไปหน้าให้ที่เรียบหน่อย นี่ครับ FC นะครับ ยกสูงนะครับพี่น้อง ลองระบบเป็นรถใหม่ๆเลยนะครับ มื้อนี้3คันผมเห็นแต่รถใหม่ปัดเลยนะครับนี่ หอยฉีดไปทั้งนั้นเลยครับ รถใหม่นะครับ ผลงานเขามีให้เบิ่งแล้วก็อู่ไพฑูรย์การเกษตรก็มีนะครับผม มีให้ดูนะครับ เขาเจ้าใส่ตาคายพี่น้องเด้อนะครับ ต้องยกสูงนะครับดันดันเด้อ งามงามนะครับงามอีหลี ยกเลยยกเลย เอกเอก นะครับหัวอัจจระบีก็มีนะครับผม มีอยู่8จุดนะครับ นานะครับแล้วก็ บูทซ้ายขวาแล้วก็จะเป็นใต้กระบอกนะครับ งามนะครับ งามตัวนี้งามเลยนะครับ เดินหน้าไปที่เรียบไปนะ เดินหน้าออกไปหน่อยบอกแล้วนะ สวยพร้อมนะครับ ไปอีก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  เดินหน้าเดินหน้าไปเลย โอเค พอเอาวางลง วางวาง โอเคโอเค นะครับ พอดีละตัวนี้เป็นเราใส่ผ่า2 เมตรนะครับ2 เมตรนะพ่อเนาะ2 เมตรเออพอดีละพอดีเกาะเราจะได้หนีผ่าได้สบายเลยนะครับมันยกสูงนะครับ ยกสูงอีหลี คุณนะครับ มันจะได้หนีผ่าเขาได้ เพราะว่าเรายกใส่6 ล้อนะครับ ผ่าตัวนี้มันหูยาวอยู่แล้วบ่มีปัญหานะครับ บ่มีปัญหาอย่างนะครับผม นะครับพอดีจังหวะกอพอดีเลยนะครับ โอเค ถอยขึ้น นะครับ สำหรับนะครับ FC นะครับ อู่ไพฑูรย์นะครับ ผม สั่งจองลงคิวกันไว้ได้เลยนะครับก่อนฝนสิลงพี่น้อง ถ้าฝนลงแล้วพี่น้อง นะครับ ผู้ใดที่สิไปเอาช่วงหน้าฝนหรือว่า ช่วงเอาช่วงที่เอาเก็บเกี่ยวผลผลิต จัก3 มื้อเนี่ยนะจัก อาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะนี่ครับ ผมว่ามันยากนะครับ ผม ตัวนี้ งามนะครับ ตัวนี้งามเลยนะครับ สวยนะครับคันแรกนะครับ ของน้องยาไอของไอเลาขวัญนะครับตัวนี้ จะถ่ายงามงามไปเลยนะครับพี่น้อง กระบอกใบดงใบดันนะครับ ปกติทุกอย่าง หูกระจก หูกระจกแต่ว่าบ่มีน็อตไม้นะครับ ต้องขันใส่เองไหมนะครับ หูกระจกเด้อ นั่นแหละเอาเบอร์12มาขันนะครับ หูกระจกขันยึดให้ผมเนี่ยพอดีมันบ่ได้มีน็อตมานำ มีหูกระเขาเอามีกระจกกันวะแต่ว่าผมก็เฮ็ดหูกระจกให้ไหมนะครับนี่ เป็นหูกระจกทั้งสองฝั่งนะครับนะครับ ทั้งสองฝั่งนี่เดินสายสวยงาม นี่น้องสันเด้ อุตส่าห์เฮ็ดเด็กๆกันเนาะ <laughs> นะครับอาบน้ำอาบน้องนะครับอาจจะได้ไปนอนอยู่ดอนเจดีย์นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับมันมีหูกระจกให้เลยนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับใส่เบียร์ก็ได้จับหูขึ้นรถก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ทอรัศมีทอนะครับเดี๋ยวจะเบิ้ง นะครับ ท่อนะครับ ดูได้เลยครับ ไม่ขวางท่อนะครับ พี่น้องเด้อ ท่อนะครับ พอดีเลยนะครับท่อ พอดีบ่ขวางนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็สามารถถอดออกนะครับ ได้สบายนะครับ ถ้าพี่น้องว่าบ่มักหรือว่าบ่นั่นก็ถอดออกได้สบายนะครับ ตัวนี้ ยึดน็อต3ตัวนะครับ ดามบนล่างนะครับ ดามให้ทุกจุดพี่น้องเด้อผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่งกันแหละเดี๋ยวสิ บาบ่เสียอีกแล้วนี่ก็ดามเบิดทุกจุดนะครับ ผม ดามเบิดเหล็กล่างน้ำพื้นเก่านะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้ก็ที่พิเศษแน่นะครับพอดีมันจุดสูงผมก็เลยติดสติกเกอร์ให้แบบนี้นะครับ พิเศษหน่อยนะครับนี่ที่สติกเกอร์มันเหลือนะครับ ตัวนี้ก็เปิดนะครับ ปกติได้นะครับ ผม ตัวนี้ โอเคพี่น้องไปพ้อกันมื้ออื่นอยู่ดอนเจดีย์กันต่อเลยนะครับยามเช้านะครับเด้อ